พ่อคูณนะฮะหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับนะครับวัดบ้านไร่นะวัดบ้านไร่นะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กเนื้อเงินครับนะเหรียญใบขี้เหล็กเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคูณเนื้อเงินกรอบเงินนี่ฮะ เหรียญเจริญพรครับใบขี้เหล็กเจริญพรนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะฮะนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ปริสุทโธนะครับดูนะฮะ สวยไหมฮะใบหน้าจมูกโด่งเลยนะฮะต่อโค้ดคำว่าคูณนะฮะต่อโค้ดคำว่าคูณนะหลวงพ่อคูณนะรุ่นนี้หลวงพ่อรวยปลูกเสกด้วยนะฮะนะครับหลวงพ่อรวยปลูกเสกด้วยนะเนี่ยหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับตอกเลข3หลักครับ number 3หลัก220นะครับตอกเลข number 220นะครับเหรียญ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินพระสวยเลยนี่หลวงพ่อคูณนะ จมูกโด่งๆสวยๆเดิมๆครับนี่หลวงพ่อคูณนะต่อโค้ดทางด้านหัวไหล่ด้านขวานะครับแล้วก็เลข number 220นะครับด้านบนเขียนคำว่าเจริญพรนะครับเจริญพรใบขี้เหล็กรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับวัดบ้านไร่ข้างหลังเป็นยันดวงครับนะข้างหลังเป็นยันดวงนะฮะเขียนหัวตรงนี้ว่ารุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกนะครับเป็นใบขี้เหล็กนะครับนี่นะ เห็นไหมเหรียญเนื้อเงินนะครับ ข้างหลังเป็นยันดวงครับนะฮะด้านล่างลงมาก็เขียนว่าวัดบ้านไร่นะครับด่านขุนทดนครราชสีมาปี 2557 นะฮะอายุ 91 ปีนะฮะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับร่วมปลุกเสกนะฮะและอธิษฐานจิตนะครับ โดยหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับแล้วก็ปลุกเสกกัน2วาระนะครับปลุกเสก2วาระนะครับนะครับรุ่นนี้นะครับมีเกจิดังๆนะครับร่วมปลุกเสก เยอะนะครับรุ่นนี้นะปี 2558 นะเนื้อเงินนะฮะกรอบเงินนะฮะปี 2557 นะครับปี 2557 เนื้อเงินนะครับกรอบเงินหลังยันดวงนะครับใบขี้เหล็ก เจริญพรนะฮะอันนี้เปิดไว้ 3,500 นะ เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชรนะครับ กรอบเงินฝังเพชรนะฮะเห็นไหม นะครับเปิดไว้ 3,500 บาทนะครับนะกรอบเงินสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะพระใบขี้เหล็กหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะครับเปิด 3,500 นะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับต่อมานะครับก็จะมีอันนี้นะครับอันนี้ก็ใบขี้เหล็กเหมือนกันนะครับใบขี้เหล็กเจริญพรอันนี้ก็ number 3หลักนะครับอันนี้เลขรู้สึกจะ800นะครับ800นะ number 800นะครับ800นะเลข800นะก็ต่อโค้ดทางฝั่งซ้ายครับเป็นนวะนะครับแต่มวลสารเนี่ยก็แล้วแต่นะแต่ละที่นะที่จะใช้ส่วนผสมนะนี่ถ้าเป็นหลวงปู่แพ้วนี่เหมือนออกฝาบาทชนวนเหมือนชนวนนะแต่เป็นนวะนะโค้ดนี้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะเป็นเนื้อนวะนะกรอบเงินนะครับใบขี้เหล็กหลวงพ่อคูณนะครับ เห็นไหมจมูกสวยนะครับหลวงพ่อคูณนี่สวยเลยนะโด่งๆนะอันนี้นะครับเห็นไหมคมชัดนะครับใบขี้เหล็กเจริญพรครับนะครับใบขี้เหล็กเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะอันนี้เปิดไว้ นะครับเนื้อเงิน 3,500 อันนี้นวะเอาไป 3,000 นะครับท่านใดสนใจติดต่อมาเป็นใบขี้เหล็กรุ่นแรกหลังยันดวงนะครับนะฮะวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะครับปี 2557 นะฮะ91 ปีนะฮะเนื้อนวะอันนี้เอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะฮะ 3,000 บาทนะครับ ก็เลี่ยมกรอบเงินเหมือนกันนะเลี่ยมกรอบเงินเช่นเดียวกันนะฮะ นี่มี2เหรียญนะครับเนื้อเงิน 3,500 นะครับนวะ 3,000 นะเนื้อเงิน 3,500 นะครับนวะ 3,000 นะเหรียญใบขี้เหล็กเจริญพรปี 57 นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะฮะวัดบ้านไร่หลังยันดวงนะครับรุ่นแรกนะครับก็วันนี้นะครับผมมีโอกาสที่ได้ไปวัดศาลาตึกนะฮะวัดศาลาตึกเนี่ยนะครับก็เป็นวัดนะครับที่อยู่ในตำบลนะครับ ทุ่งลูกนกนะครับทุ่งลูกนกนะครับแล้วก็ มีประวัตินะครับการจัดสร้างนะฮะวัตถุมงคลนะครับของ หลวงพ่อลำเจียกนะครับหรือว่าพระครูสิทธิชัยวิสารนะฮะหลวงพ่อลำเจียกวัดศาลาตึกวัตถุมงคลของหลวงพ่อลำเจียกด้วยนะวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี 2524 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลำเจียกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5แบบนะครับ5แบบนะเหรียญรุ่น1นะฮะที่จะมี5แบบก็จะมีหน้าตรงหันข้างนะฮะเหรียญหันข้างสาเกเสมานะครับแล้วก็เหรียญกลมเล็กนะครับนะเหรียญหน้าตรงก็ได้มาเหรียญหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบ่งปันนะเหรียญหน้าตรงนะครับอันนี้เป็นเหรียญหันข้างครับนะเหรียญหันข้างของหลวงพ่อลำเจียกวัดสารตึกนะครับวัดสารตึกนะ แล้วก็อันนี้เหรียญใบ เขาเรียกสาเกนะเหรียญ สาเกนะแล้วก็มีเหรียญเสมาแต่ว่าเอายังไม่ได้แบ่งปันเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ของหลวงพ่อลำเจียกเนี่ยฮะก็ท่านเก่งด้านอาคมนะฮะอาคมเข้มขลังนะเสกหวายนะฮะหวายคาดเอวนะครับแล้วก็จะ มีอาคมที่แก่กล้านะครับนะเนี่ยนะฮะหลวงพ่อลำเจียกเนี่ยนะครับก็ไปมีโอกาสได้ไปหาข้อมูลมาให้พี่ๆรับฟังรับชมกันนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อลำเจียกนะเหรียญรุ่นเนี้ยนะครับ ครูวัดสารตึกนะฮะ บูชานะครับแล้วถูกฟ้าผ่านะครับไม่เป็นอะไรนะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อลำเจียกนะและท่านก็เก่งอาคมด้วยนะฮะเสกหวายเลื้อยขึ้นบนเสาได้นะแล้วก็เสกต้นกล้วยเป็นจระเข้นะครับนี่หลวงพ่อลำเจียกนะก็ขนาดว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะจะสร้างวัดเนี่ย ยังนิมนต์เลยให้หลวงน้าลำเจียกนะครับดูฤกษ์ให้นะครับดูฤกษ์ให้นะขณะนั้นท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลนะครับเจ้าคณะตำบลนะฮะ นะก็แล้วก็เป็น ศิษย์สาย เป็นเคยอยู่จำพรรษากับหลวงพ่อหว่างด้วยนะครับหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนนะครับเคยจำพรรษาอยู่วัดกำแพงแสน5พรรษานะอยู่กับพ่อหว่างแล้วก็ได้รับอนุญาตนะครับจากหลวงพ่อหว่างนะให้สร้างวัดสารตึกนะแล้วก็จะสร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับสร้างโดยกองกระสาบนะครับ สร้างโดยกองกระสาบนะออกที่ลง กองกระสาบนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นลมดำนะฮะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะเนื้อทองแดงลมดำนะครับท่านก็เก่งนะแล้วก็อาจารย์ท่านนะคือปู่จันทร์วัดบ้านยางนะครับก็เรื่องพระปิดตาเมฆพัดนะฮะพระปิดตานะแล้วก็ปู่เปลี่ยนวัดใต้เนี่ยใครเล่นพระจะต้องเคยได้ยินนะครับลายนามเกจิที่ผมได้กล่าวมานี้แน่นอนนะครับปู่เปลี่ยนวัดใต้นะครับหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกลี้ยงวัดเขาใหญ่นะครับก็จะเก่งเรื่องหวายอาคมนะครับแล้วก็ปู่เปลี่ยนวัดใต้เรื่องลูกอมนะฮะแล้วก็ปู่จันทร์ว่านยางพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับที่แล้วก็พ่อแดงทุ่งคอกนะครับนี่นะฮะถือว่าท่านได้ร่ำเรียนวิชานะครับมา มี ความเก่งนะฮะถึงได้ จัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับให้ ชาวบ้านนะครับได้บูชานะนี่วัดสารตึกนะแล้วก็เป็นวัดที่นะครับ เมื่อก่อนนี่เป็นทางเกวียนนะครับมาโดยสารชาวบ้านจะมาเนี่ยคือนั่งเกวียนมานั่งเรือมากันนะครับถือว่าท่านก็เป็นผู้บุกเบิกนะแล้วก็เป็นเจ้าวาด องค์แรกนะวัดสารตึกนะครับนะก็ไปนะครับได้ข้อมูลมาที่น่าสนใจนะครับนะเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะจะสร้างโดยกองกระสาบนะครับกองกระสาบนะปี2524ครับนะ2524เหรียญใบ สาเกนะครับเหรียญสาเกนะครับรุ่นแรกนะครับพระครูสิทธิชัยวิสารนะครับพระครูสิทธิชัยวิสารนะครับขณะนั้นเนี่ยนะครับ หลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับก็ยังเป็นพระลูกวัดนะครับตอนนั้นนะตอน หลวงพ่อลำเจียกเป็นพระปกครองนะครับนะครับนี่นะ ก็ถือว่าท่านมีความ เก่งนะครับนะนี่พระครูสิทธิชัยวิสารนะฮะ หลวงพ่อลำเจียกนะหลวงพ่อลำเจียกวัดสารตึกครับนะวัดสารตึกนะครับ นี่เหรียญรุ่นแรกนะก็มีเหรียญหันข้างอีกนะเหรียญหันข้างอีกเนี่ยนะครับนะอีกหน่อยก็เริ่มหายากนะเหรียญหลวงพ่อลำเจียกนะครับเหรียญหลวงพ่อลำเจียกหลวงพ่อลำเจียกนะและยันตัวด้านหลังนะครับ ก็เป็นยันเดียวกับเหรียญเพชรกับนะยันครูนะฮะยันครูที่อยู่ในเหรียญเพชรกับนะครับของหลวงปู่แพ้วด้วยนะเนี่ยฮะถือว่าเป็นยันครูนะฮะที่อยู่ในเหรียญของหลวงปู่แพ้วปวโรด้วยนะครับนะ นี่ก็มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยนะกับ หลวงพ่อปัญญานะครับหลวงพ่อปัญญานะครับเจ้าวาดวัดสารตึกนะก็คุยกันอยู่สักพักนะครับนะก็ไม่รู้หรอกครับว่าหลวงพ่อที่คุยอยู่นะเป็นเจ้าวาดนะผมก็ไม่รู้นะเพิ่งจะกลับมารู้ที่บ้านนะฮะเพิ่งจะกลับมารู้ที่บ้านนะครับ ข้อมูลของหลวงพ่อปัญญาบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อลำเจียกนะครับให้ไปถามนะครับ พระอาจารย์เวียนวัดหนองพงนกนะครับนี่นะฮะหลวงพ่อปัญญาเป็นคนกล่าวนะครับถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อลำเจียกนะครับให้ไปถามอาจารย์เวียนนะครับพระอาจารย์เวียนวัดหนองพงนกนะครับนะฮะนี่ท่านเก่งนะหลวงน้าลำเจียกเนี่ยนะครับคน ทางกำแพงแสนนะฮะก็ให้ความเคารพศรัทธามากนะฮะผมเองก็ศรัทธานะผมเองก็ศรัทธาหลวงน้าลำเจียกนะครับนี่นะเห็นไหมเหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะปี 2524 2524 นะฮะแล้วก็มีประสบการณ์ครูโรงเรียนวัดสารตึกนะแขวนเหรียญรุ่นแรกนะครับถูกฟ้าผ่านะครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะครับทั้งครูและนักเรียนนะก็รอดนะเกิดปาฏิหาริย์นะเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะนิตยสารลานโพนะครับอยากจะ ขอสัมภาษณ์นะหลวงน้าลำเจียกนะแต่หลวงน้าลำเจียกเนี่ยบอกไม่อยากให้ประชาสัมพันธ์นะฮะเรื่องเหรียญเรื่องวัตถุมงคลนะครับก็ให้ไปสัมภาษณ์หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับแทนนะครับเนี่ยนะครับเลยท่านเป็นคนที่ ค่อนข้างที่ไม่อยากให้ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับเอามาให้พี่ๆได้รับชมนะรับชมเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะของหลวงน้าลำเจียกนะครับแล้วท่านก็มีวิชานะครับแก่กล้านะครับวิชานะครับนี่หลวงน้าลำเจียกวัดสารตึกนะฮะวัดสารตึกนะเป็นวัดที่มีโบราณสถานเยอะแยะครับภายในวัดนะมีโบราณสถานนะมี ศาลาเขาเรียกว่า ศาลาเก่านะที่ เป็นศาลา ที่ไว้พักสำหรับประชาชนในอดีตนะครับ ที่เดินทางสัญจรโดยทางเรือนะฮะก็ เป็นโบราณสถานนะขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรนะฮะ นี่เหรียญรุ่นแรกเลยนะ ออก งาน ปิดทองนะครับงานปิดทองวัดสารตึกนะครับนี่ปี 2524 ครับนะท่านใดสนใจนะแบ่งปันนะผมว่าเหรียญละ700เนี่ยนะครับอีกหน่อยไม่มีแน่นอนครับนะเพราะว่า ไม่มีแน่นอนนะเหรียญปีเก่านะครับเหรียญหลวงพ่อลำเจียกวัดสารตึกนะครับแล้วก็จะมีเหรียญกลมเล็กอีกนะเหรียญกลมเล็กเนี่ยเปิดไว้เหรียญละ500 บาทนะฮะสร้างพร้อมกันนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อลำเจียกวัดสาราตึกนะพระครูสิทธิชัยวิสารนะครับเหรียญละ500นะครับเหรียญละ500เหรียญกลมเล็กนะเหรียญละ500 บาทเนี่ยนะครับจัดสร้างโดยกองกระสาบนะแล้วถุงเดิมเลยนะพลาสติกเนี่ยฮะยังไม่ได้แกะเลยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยเป็นถุงเดิมวัดเลยนะครับถุงเดิมออกจากกองกระสาบนะจัดสร้าง โดยกองกระสาบนะครับนี่เหรียญกลมเล็กนะครับ เหรียญละ500 บาทครับนะเก็บเถอะครับอะไรที่เป็นรุ่นแรกนะครับเชื่อเถอะครับว่าไม่ผิดหวังนะฮะเหรียญหลวงพ่อลำเจียกวัดศาลาตึกนะวัดศาลาตึกนะฮะเห็นไหมเนี่ยฮะหลวงพ่อลำเจียกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะนี่นะเหรียญละ500นะฮะเหรียญกลมเล็กนะรุ่นแรกนะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยปี 2524 นะครับนี่คือถุงเดิมเลยนะครับเก็บอยู่ในถุงแบบเดิมๆนะฮะเดิมๆเหรียญละ500 บาทเท่านั้นเองนะฮะเหรียญ ฉลองอายุครบ5รอบนะครับ15 พฤษภาคมปี 2524 นะครับปี 2524 นะเหรียญกลมเล็กนะครับแล้วก็นี่เหรียญหันข้างนะครับเหรียญหันข้างนะครับเหรียญหันข้างนะฮะนี่นะครับพระครูสิทธิชัยวิสารนะครับหลวงพ่อลำเจียกนะครับเหรียญหันข้างครับนี่นะ ไม่มีแน่นอนครับนะครับอนาคตจะหายากขึ้นนะฮะอนาคตจะหายากขึ้นนะพระเก่านะพระเก่ายังไงก็ไม่มีราคากลางนะจริงๆนะฮะไม่มีราคากลางเลยนะฮะนะพระเก่านะครับ นะฮะ นี่ฮะพระเก่านะปี 2524นะครับปี 2524นะนี่มาเก็บหันมาผมมาเล่นแบบนี้นะช่วงนี้นะ ปี 2524นะ15 พฤษภาคมนะด้านหลังนะเป็นยันครูนะฮะ ยันครูยันสวนนะยันที่อยู่ในหลังเหรียญ ของหลวงปู่แพ้วด้วยนะเนี่ยนะครับยันสวนตัวกลาง นะฮะ นะฮะ นี่นะเหรียญละ700นะครับเหรียญกลมเล็กเหรียญละ500อันนี้สาเกนี่เหรียญใบสาเกก็รุ่นแรกเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเช่นเดียวกันนะฮะ นี่เหรียญใบสาเกนะฮะ หน้าตาเหรียญใบสาเก นะครับ เห็นไหมฮะ